วัสดีครับมาพบกันกับ episode ที่10นะครับตอนที่2นะครับผมลัคนากุมภ์นะครับ วิ คุณภูทัศน์ครับ มีอะไรอยู่ข้างหลังคุณครับ อะไรนะครับ อะไรนะครับ อะไรอยู่ข้างหลัง โอ้ โห น่า กลัว น่ากลัวไหมครับสำหรับ episode นี้นะครับ ฉี่หยด2ลัคนากุมภ์17ตุลาจนถึงประมาณ16พฤศจิกายนนะครับอันดับ2ของเราคือลัคนากุมภ์เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก็ลองดูลัคนากันก่อนนะครับผมก็ intro ในส่วนของเรื่องของดวงดาวละในเรื่องของการเดินทางต่างๆนานานะครับแล้วก็ในส่วนของลัคนากันก็คือ episode ก่อนหน้านี้นะครับผม โพสต์ก่อนหน้านี้นะครับผมเกี่ยวกับลัคนาการจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของดวงเมือง บอกเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ด้วยว่าเอ๊ะทำไมมันมีเรื่องของคดีความมีเรื่องอะไรใครสนใจก็กลับเข้าไปดูที่ลัคนา กุมภ์ลัคนากันได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมลัคนากุมภ์นะครับก็ลัคนาที่2อาจจะไปอย่างรวดเร็วนะครับผมเพราะว่าเราใช้เวลาสำหรับลัคนากันในการเกิดเยอะนิดหนึ่งนะครับก็ลัคนาแรกเนาะเราก็จะบอกแล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าใหม่ๆนะครับการทำนายของผมทำนายสดเนาะไม่ได้มีสคริปต์อะไรเพราะนั้นบางทีก็มั่วซั่ว <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับผมคนลัคนากันเองเนี่ยเราไปแล้วเนาะมาลัคนากุมภ์ลัคนากุมภ์เองเนี่ยเราบอกว่าเราตั้งลัคนาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ดาวอาทิตย์ที่ย้ายเข้ามาเนี่ยนะครับเป็นดาวอาทิตย์นิดย้ายเขาอยู่ในเรื่องของสุภาพความสุขความเจริญความคิดเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์เองเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์ที่ไม่ดีเป็นดาวอาทิตย์ที่นิดทั้งหมดทุกๆลัคนาเลยอาจจะส่งผลที่ไม่ดีนะครับส่งผลที่ไม่ดีแต่มันอาจจะมีวิธีแก้ของมันนะครับเพราะว่าอาทิตย์ในเดือนนี้เป็นอาทิตย์ที่นิดอาทิตย์นิดมันหมายความว่าอะไรญาติมิตรล้วนเบียดเบียน อาภัพยศถาบรรดาศักดิ์ผู้อุปถัมภ์ไม่ยั่งยืนนะครับมีอยู่3ข้อที่เป็นความหมายของดาวอาทิตย์นิดทีนี้มันอยู่ในเรื่องของสุภาพความสุขความเจริญโอ้ความสุขความเจริญของฉันถูกเบียดเบียนความสุขความเจริญของฉันหา หลักฐานหาหลักทรัพย์ได้ยากเนาะความสุขความเจริญของฉัน ผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนฉันเลยอะไรเงี้ยหรือสนับสนุนแล้วก็ไม่ยั่งยืนนะครับเพราะนั้นมันก็มาตามความหมายของเขาว่าฉันก็กังวล ก็กลายเป็นว่ามันเป็นอยู่ในเรื่องของสุภะบางทีแบบว่าความสุขความเจริญของเรามันถูกกีดกัน ใช่ไหมถ้าถามว่ามันถูกกีดกันกับเดือนที่แล้วเนี่ยอาทิตย์ตกมรณะเนี่ยคุณคิดว่า อันไหนจะดีกว่ากัน คนลัคนากุมเนาะคุณลองคิดดูว่าถ้าในเดือนที่ผ่านมาดาวอาทิตย์ของคุณตกอยู่ในเรือนมรณะนั่นแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บแปลว่าการงานสูญสลายหายไปการงานตกงานได้ไหมได้นะครับคุณไม่มีทางเลือกใช่ไหมคุณไม่มีทางเลือกเพราะดาวมันตกอยู่ในเรือนของมรณะแต่พอมาเดือนนี้เนี่ยดาวมาอยู่ในเรือนสุภะเอ๊ะความสุขความเจริญความคิดมันเป็นสุภะกรรมะแล้วมันก็มาลาภะเพราะฉะนั้นมัน3เดือนที่ดีแต่พอดีเดือนเนี้ยอาจจะตกเป็นนิดเนาะพอมันเป็นนิดปุ๊บเนี่ยเราก็เลยบอกว่า อาจจะเป็นไปได้เนาะที่งานฉันอ่ะมันก็ดีกว่าเดิมดีกว่าตอนที่มันอยู่มรณะแต่มันอาจจะเป็นงานเศษๆเสี้ยวๆงานที่แบบว่าเหลือมาจากชาวบ้านเขา ฉันก็คิดว่าเฮ้ยงานพวกนี้มันก็โอเคถ้าฉันทำได้ฉันก็ทำถูกไหมครับถ้าฉันทำได้ฉันก็ทำใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าอาทิตย์เป็นนิจถูกเบียดเบียนอาทิตย์เป็นนิจหาทรัพย์ได้ยากหายศถาบรรดาศักดิ์ได้ยากผู้ถามไม่ยั่งยืนแต่มันอยู่ในความสุขความเจริญนั้นถ้าฉันทนไปสักระยะหนึ่งเดือนมันเข้ากรรมะมันเข้าลาภะ มันถือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองไหม อย่างบางคนเองง่ายๆเลยบางคนเองสมมติว่ายกตัวอย่างเช่นคุณตกงานมาจากเดือนที่แล้วคนลัคนากุมตกงานมา งานหายไปงานตกงานมาเดือนนี้งานเข้ามาใหม่ คุณสมัครงานได้งานมาใหม่คุณก็เป็นอาทิตย์นิดที่ต้องเป็นการปรับตัวเปรียบเทียบแบบนี้พอปรับตัวได้ probation เดือนที่1เดือนที่2เดือนที่3เข้าลาภะเดือนที่4กูลาออก <laughs> พูดทำไมใช่ป่ะ ไม่ใช่เขาอาจจะพาไปดูงานต่างประเทศก็ได้ ใช่ป่ะเพราะนั้นมันเป็นสุภาไงก็ตีความแบบนี้ไงเดือนที่แล้วฉันตกงานใช่ป่ะเดือนนี้ฉันได้งานแต่งานแบบเฮ้ยฉันต้องปรับตัวอยู่ไกลนู่นนี่นั่นนั่นแหละอาทิตย์นิดของคุณนะครับตีความแบบนี้ก็ได้หรือเราจะตีความว่า งานที่ถูกเบียดเบียนนะมันไม่ใช่งานเราอะแต่ว่าทำไปก่อนเถอะเนาะเผื่อเขาจะเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีๆใช่ป่ะมันเป็นอาทิตย์นิดเร็วตามต่ำช้าแต่มันอยู่ในเรือนที่ดีมันอาจจะทำให้ฉันรู้สึกว่าคนอื่นเขาดูว่าเฮ้ยฉันทำงานพวกนี้ได้ ใช่ป่ะเราลองมองวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับถ้าอาทิตย์นิดแบบนี้เนาะมันอธิบายยากตรงที่ว่ามันไม่ใช่อาทิตย์เป็นการงานที่ดีถูกไหมทุกๆลัคนาจะเป็นแบบนี้หมดในช่วงเดือนนี้เฮ้ยมันเป็นงานชาวบ้านว่ะมันเป็นงานคนอื่นว่ะเป็นงานที่เราไม่ค่อยแบบอะไรเงี้ยแต่ถามว่าถ้ามันเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสล่ะนะครับตรงนี้สอนให้คุณลองใช้ทางเลือกดูนะเพราะฉะนั้นทีนี้อาทิตย์อยู่ตรงนี้มันเป็นพินทุบาทคือคิดมากคิดเยอะถ้าคิดมากคิดเยอะแล้วเป็นนิดอีกทำลายชีวิตมันคิดมากคิดเยอะไปทำไมใช่ปะ ก็ไม่ต้องคิดมากคิดเยอะเราก็แก้ปัญหาจากการเป็นพินทุบาทของสุภะด้วยกันไม่คิดมากไม่คิดเยอะนะครับไม่คิดมากไม่คิดเยอะเนาะคิดแต่พอดีพอดีคิดแล้วก็ลงมือทำนะครับไม่ว่ามันจะถูกเบียดเบียนไม่ว่ามันทำแล้วมันจะแบบว่าดูไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ขอให้ประคองตัวไปก่อนนะครับเพราะช่วงเวลานี้ถามว่าถ้าเกิดอย่างเหตุการณ์ตอนเนี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหหลายเหตุการณ์เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมอดูก็ตามเนาะหมอดู เรื่องธรรมะเนี่ย ธรรมะคนตื่นเที่ยงอย่างเงี้ยใช่ปะกลายเป็นว่าอตีกันเรื่องของคนที่แบบทำงานเกี่ยวกับหมอดูทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ไสยศาสตร์อ่ะกูตกงานเพราะว่าคนตื่นเที่ยงใช่ปะ อะไรอย่างนี้ได้ไหม มันคือแนวคิดไงพอเขาพูดออกมาในลักษณะแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะแบบมีคนส่วนหนึ่งคิดว่าเฮ้ยไม่ต้องดูดวงก็ได้ดูชีวิตตัวเองกำหนดชีวิตตัวเองอ่ะใช่ป่ะความอยากอย่างที่บอกว่าอย่างเช่นตัวอย่างของการยืมเงิน เขายืมเงินแล้วเราเกิดความทุกข์แล้วเราให้เขายืมทำไม ถูกปะ อันเนี้ยใช่ป่ะมันก็บางอย่างมันก็คือเกิดที่ตัวเราทุกข์มันเกิดจากที่ตัวเราถูกปะอันนี้บางอย่างมันเขามามันก็เป็นหลักธรรมะเนาะ ความทุกข์สิ่งทุกอย่างมันเกิดที่ตัวเราตัวเราเองไปให้เงินเขาแล้วเรามาทุกข์แล้วเราก็ไปตามทวงเขาเมื่อไหร่จะคืนเมื่อไหร่จะคืน ถ้าตั้งแต่วันแรกเราไม่ให้เขาเลยเราจะทุกข์เท่านี้ไหม มันก็ต้องน่าคิดเนาะแต่ถ้าก็ไม่ให้เขาเลย แล้วเขาทุกข์แล้วเราจะทุกข์ด้วยไหม มันก็พูดยากเนาะใช่ป่ะบางทีแบบว่าอ่ะใช้หลักธรรมะคืออันนี้สอนธรรมะแล้วเนาะ <laughs> มันไม่มีอะไรเดือนนี้ เนาะอันนี้คืออธิบายให้เข้าใจว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่าอย่างการเปลี่ยนแปลงของดาวอาทิตย์นี้เนี่ยใช่ไหมถ้ามันเป็นดาวอาทิตย์ที่ดีเราจะไม่พูดอย่างนี้จะไม่เอาเรื่องพวกนี้มานั่งคุยกับพวกคุณแต่เราเอาเหตุการณ์ปัจจุบันมาอย่างที่บอกไงว่าคนตื่นเที่ยงอย่างเงี้ยใช่ป่ะก็บอกว่าอ่ะขึ้นอยู่กับตัวเราเองถ้าตัวเราขจัดสิ่งนั้นได้เราไม่ให้เขายืมเราไม่ให้เขายืมเราก็ไม่ทุกข์ไม่จำเป็นต้องไปทวงเงินเขาแต่ทีนี้อีกหลักหนึ่งอ่ะถ้ามันเป็นญาติพี่น้องแล้วเราจำเป็นต้องให้เขายืมล่ะ แล้วถ้าไม่ยืมแล้วเขาจะตายล่ะ มันก็น่าคิดใช่ป่ะให้เขายืมเดี๋ยวเขายืมแล้วเขาคืนมาเขามันก็เป็นบุญเป็น อ่ะเนาะมันก็คนละแง่คิดกันจริงไหมนั่นแหละเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้าอาทิตย์มันเป็นนิจแล้วมันอยู่ในเรือนสุภาพมันขึ้นอยู่กับตัวคุณใช่ป่ะถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าเฮ้ยถูกเบียดเบียนทำงานแล้วถูกเบียดเบียนกูไม่ทำก็เรื่องของมึงใช่ป่ะแต่ถ้าคุณมองวิกฤตให้เป็นโอกาสว่ามันไม่มีใครทำตรงนี้เลยเขาโยนมาให้เราทำแล้วเราทำแล้วมันเป็นกรรมะแล้วมันเป็นลาภะยอมไหมล่ะ ถ้าเรายอมก็โอเคถูกไหมครับเราก็ทำต่อไป นะประมาณนี้นะครับอาทิตย์เป็นนิจเนาะอย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะบางสิ่งบางอย่างถึงเวลาที่เราต้องช่วยเหลือเราทำเราก็ทำไปนะครับดาวอื่นอย่างเช่นดาวเกตเนาะเข้าอยู่กัมมะก็การช่วยเหลือกันมีไอเดียสร้างสรรค์ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เป็นดาวศุกร์ประเราก็บอกว่าเรื่องของการเงินเรื่องของความรักเราต้องดูดีๆเราอาจจะทุกข์เรื่องการเงินทุกข์เรื่องของความรักเกิดขึ้นได้นะครับ69อยู่ตรงนี้เนาะ1441ก็เป็นเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารเป็นเรื่องของอะไรครับเป็นเรื่องของการที่เราจะทำสัญญาข้อตกลงเนี่ยอย่างบางทีมันก็มีการทำสัญญาข้อตกลงที่เป็นอาทิตย์นิดให้เราแบบว่าเฮ้ยแม่งเสียเปรียบว่ะแต่แบบเอาไงดีอ่ะ นะก็ประมาณนี้นะครับเราผมว่าบอกว่าเฮ้ยมองวิกฤตให้เป็นโอกาสดีกว่านะครับในช่วงเวลาที่อาทิตย์มันเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ อ่ะดาวใหญ่4ดวงทำหน้าที่อะไรบ้างเนาะราหูอยู่ในเรือนของกดุมภะราหูล้วงทรัพย์ตอนนี้ล้วงทรัพย์ก็จะล้วง มาเป็นสุภะล้วงแล้วมีความสุขความเจริญทำแล้วดีทำแล้วมีเงินมีเงินแล้วก็เอาเงินไปใช้ <laughs> ใช่ไหมฮะสุขมันก็เลยปะไงพอเอาเงินไปใช้ปุ๊บสุข เป็นประอยู่ในกรรมะเอา คิดมากคิดเยอะทุกเรื่องการเงินละเพราะนั้นมันต้องเอาราหูที่อยู่ในกระดุมพระเป็นราหูล้วงทรัพย์แล้วทำให้มันเกิดความสุขความเจริญนั่นหมายความว่าคุณต้องหาเงินให้ได้แล้วใช้เงินให้น้อย นะครับช่วงเวลาแบบนี้เนาะ ค่าเงินเฟ้อนู่นนี่นั่นนะครับลองดูสังคมดูซิเฮ้ยแม่งมีข่าวตรงนี้คนทำขายตรงนู่นนี่นั่นแล้วฉันสมมติฉันทำขายตรงด้วยอ้าวชิบหายละเขา ปิดบริษัทละ ฉันขายต่อไม่ได้ฉันต้องทำยังไง ฉันก็ต้องหาความมีไหวพริบของฉันใช่ป่ะที่จะทำการหาเงินให้ได้ให้เกิดความสุขแล้วใช้เงินให้น้อยๆนะครับการปรับตัวประมาณนี้นะครับเสาทับลัคนาเราเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยแล้วตอนนี้ไปวินาศเหนื่อยเรื่องอะไรเหนื่อยเรื่องแม่เหนื่อยเรื่องของ การทำงานหนัก ได้ไหมหรือจะบอกว่าเสาเป็นทับลัคนาแต่ตอนนี้เข้าวินาศแปลว่าฉันไม่เหนื่อย ฉันไม่เหนื่อยก็แปลได้เนาะแต่ถ้าเสาทับลัคแปลว่า จะมีงานแต่ง เจอคู่ครองถูกไหมเจอคู่ครองตอนนี้วินาศแปลว่ากูไม่เจอ กูไม่เจอถึงเจอตอนนี้เอาไหม ก็เสาวินาศแล้วเวเลงแล้วโยกเข้ามาหาสุขเป็นประคุณเจอสุขเป็นปะสุขที่มีความทุกข์เรื่องการเงินและความรักเพราะนั้นถ้าเจอตอนนี้ก็ไม่เอา ตีความอย่างนี้งงป่ะไม่งงเนาะเพราะนั้นต้องมีผัวไหมไม่ต้องตอนนี้เนาะเขาบอกว่าดาวเสาร์ทับลัคนาคนลัคนากุมภ์มีเกณฑ์จะมีคู่ครองแต่ตอนนี้เสาร์ไปวินาศแปลว่าตอนนี้ สับเซตของมันคือไม่ดีแล้วถ้าคุณมีตอนนี้ อ่ะโยกเข้าไปหาดาวศุกร์ ดาวศุกร์เป็นศุกร์ประแปลว่าความรักตอนนี้ก็ไม่ใช่ ถูกปะเพราะนั้นช่วงนี้ถ้ามีความรักมีคนเข้ามาก็ดูใจกันไปก่อนดูกันไปเฉยๆก่อนเนาะอย่าเพิ่งไปอะไรยังไงมากมายนะครับดาวพฤหัสเองอยู่ในเรือนของพันธุเรื่องของพ่อเรื่องของคนแก่50เป็นคนแก่ที่บ้านใช่ไหมครับเราต้องดูแล5พันธุแล้ววิ่งเข้าไปที่ มรณะ เข้าใจใช่ไหม5เป็นคนแก่คนแก่ที่บ้านพ่อเป็นพันธุพันธุวิ่งเข้ามรณะเนาะพันธุไปมรณะในนวาง ต้องระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านมฤตยูอยู่ในเรือนของพันธุใช่ไหมครับย้ายเข้ามากระดุมพระอ่ะแสดงว่าคุณมองหาในเรื่องของทรัพย์ใหญ่ๆการงานเรื่องของการขายที่50คือที่ดินของพ่อ ที่ดินของพ่อขายที่ได้เงินเยอะแล้วที่ดินของพ่อก็มรณะไป งงมะ ใช่ปะตีความดีคือ50แปลว่าที่ดินของพ่อที่ดินเก่าๆของพ่อเมื่อ5ย้ายเข้าไปมรณะแปลว่าคุณขายที่ดินของพ่อได้ประมาณนั้นนะครับ หรือ50แปลว่าคนแก่ที่บ้านเราต้องดูแล เพราะนั้นมนุษย์ยูคือกระดุมพระใช้เงินในการดูแลพฤหัสอยู่ในเรือนมรณะใช้เงินในการดูแลสุขภาพของคนแก่ในบ้านนั่นเองนะครับเพราะนั้นนี่คือการแปลความของดวงดาวดาวอังคารตกอยู่ในเรือนของปุตตะนั่นคือบริวารการที่คุณขยันอาจจะอังคารปุตตะแปลว่าไม่กล้าไม่ขยันนะครับนี่คือการตีความเพราะนั้นในช่วงแรกเลยเราก็เลยบอกว่าคุณเองอาจจะมีเรื่องที่จะต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่คุณเองอาจจะมีเรื่องของความรักมีเรื่องของการเงินเข้ามาเราลองดูใจกันสักนิดหนึ่งคุณเองอาจจะมีความไม่เหน็ดเหนื่อยคุณเองอาจจะมีเรื่องของ คนที่บ้านคุณพ่อคนแก่ที่บ้านที่จะต้องดูแลหรืออาจจะได้ทรัพย์ที่แบบว่าเป็นทรัพย์ที่แบบ มาจากนี่ทรัพย์มรดกหรือที่ดินแล้ว6ก็อยู่ตรงนี้ด้วยเนาะก็เป็นเงินที่แบบอาจจะแบบส่วนแบ่งอาจจะไม่เท่ากันอะไรเงี้ยได้ไหมคุณต้องกล้าคุณต้องขยันคุณต้องทำงานคุณต้องใช้ไหวพริบในการที่จะจัดการหาเงินเข้ามาในช่วงนี้แล้วเก็บเงินให้ได้นะครับเพราะว่าช่วงต่อไปคือดาวอังคารย้ายนิดยาวไปจนถึงมกรา29 มกรายาวกว่าปกติเพราะว่ามันเป็นอังคารมนอังคารมนแล้วนิดด้วยนิดก็เหมือนอาทิตย์เหมือนกันนะญาติมิตรล้วนเบียดเบียนผู้ รับใช้หนีตีจากแล้วกลับมาเป็นศัตรูไม่กล้าไม่ขยันแล้วตกอยู่ในเรือนอะไรครับเรือนอริครับเพราะฉะนั้นระวังศัตรูที่มาจากปุตตะบริวารของเรานะครับคนลัคนากุมภ์คุณเองอาจจะไม่เห็นหรอกว่าใครเป็นศัตรูในช่วงเวลานี้แต่เดี๋ยวอังคารจะย้ายเข้ามาเป็นอริกับเรานะครับยาวนานเพราะฉะนั้นคุณต้องสู้กับตัวนี้ให้ได้เนาะไอ้ตัวนี้ก็อาจจะเป็นคนตัวเล็กๆคนตัวเล็กๆแสบๆซ่าๆอะไรประมาณนี้อยู่เดือนดาวจันทร์ก็ อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะครับเป็นผู้หญิงสวดทรงองค์เอวดีเนาะแต่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรประมาณนี้เราดูรูปร่างได้หมดนะจริงๆถ้าจะทำนายเนี่ยลัคนาเดียวเป็นวันผมก็ทำนายได้แต่เดี๋ยวจะไม่มีคนดูนะครับเพราะฉะนั้นดาวอังคารเองอยู่ในเรือนของอริยาวนานไปจนถึงมกราเลยก็ต้องระวังนะครับในเรื่องของบริวารความกล้าความขยันเนาะบริวารหนีตีจากกลับมาเป็นศัตรูอาภัพยศถาบรรดาศักดิ์ นะครับเพราะฉะนั้นการทำอะไรจะกล้าหรือจะขยันยังไงดูที่ดูทางด้วยเนาะดูเจ้าที่ดูเทวดาตรงนั้นด้วยนะครับเพราะว่าเทวดามีจริงนะครับ ดาวอังคารย้ายวันนั้นในช่วงแรกเราตัดเฟสนี้2เฟสนี้เป็นช่วงแรกเป็นนิดทั้งคู่อาทิตย์นิดอังคารนิดแปลว่าสิ่งที่คุณทำอย่าไปหวังว่ามันจะได้อะไรมากมายขอให้เราทำแล้วประคองตัวไปก่อนทุกลัคนาจะเป็นแบบนี้จริงๆเพราะว่าในช่วงเวลาแบบนี้ดาวมันมาเดินกันแบบนี้นะครับแต่ถือว่าดาวของคนลัคนา กุมอ่ะน่าจะดีอยู่นะครับน่าจะดีอยู่ตรงที่ว่าอาทิตย์อาจจะเป็นเรื่องของความคิดมากแต่อังคารไม่ดีนะครับมาเป็นศัตรูเรายาวๆเลยต้องระวังนะครับพอมาเป็นช่วงที่3ช่วงที่3เองดาวพุธนั้นย้ายเข้าอยู่ในเรือนอะไรครับย้ายมาอยู่ในเรือนของกัมมะละเพราะนั้นก็การพูดการเจรจาจากสุภาพความคิดใช่ไหมความคิดความอ่าน ก็จะอยากจะพูดตอนนี้ย้ายเข้ามาแต่ย้ายมามนนานๆเหมือนกัน ไป2 มกราคมปี68เลยเพราะนั้นจะบอกว่าเดือนหน้านี่ไม่มีดาวอะไรเลยเนาะมันจะกลายเป็นดาวป่าช้า เพราะว่าโดยปกติมันจะมีดาวอยู่5ดวงที่เดินถูกไหมเพราะดาวใหญ่จะสถิตอยู่ตรงนี้4ดวงละมันก็จะเหลือ1 3 4แล้วก็5แล้วก็5ไม่ใช่4แล้วก็6แล้วก็9ที่จะเดินทีนี้9ย้าย4ตุลาเนาะดาว3มามนเรียบร้อยจนถึงมกราดาว4มามนเรียบร้อยถึงมกรามันจะเหลือแค่1 6 9ที่เดินเท่านั้นนะครับเดือนหน้าเนาะเพราะนั้นก็ ตัวใครตัวมันนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าดาวพุธเองเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยกัมมะการงานการเจรจาการค้าขายโอเคเราใช้คำพูดเนาะมันอาจจะเป็นอะไรที่ดีก็ได้นะเพราะว่าการเจรจาค้าขายเราไม่พูดหรอเราพูดใช่ป่ะเราขายอะไรขายของเก่าเนาะเหมือนการเปิดดิวเหมือนการเปิดดิว 250,000 เหมือนกัน เปิดไปเหอะเนาะแต่เปิดตอนนี้ติดคุก นะ <laughs> เพราะนั้นจะทำมาหากินอะไรก็ดูนิดหนึ่งด้วยนะครับ4คือการเจรจาการค้าขายการสื่อสารอาจจะเป็น4โมนพูดเรื่องเดิมค้าขายเรื่องเดิมใช้ skill เดิมเนาะ skill เดิมๆในการพูดในการปิดการขายดาวศุกร์เองก็เป็นดาวศุกร์ประใช่ไหมมันก็บอกว่าอ่ะค้าขายมานะแต่อาจจะไม่ได้เงินมากมายอาจจะแบบเฮ้ยขายแล้วแม่งไม่ได้เงินว่ะขายแล้วแม่งได้5 บาทเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเกตคือการใช้ไอเดียสร้างสรรค์หรืองานปุ๊บปั๊บทันทีทันใดงานช่วยคนนะครับถือว่าดาวย้ายมาน่าจะดีนะครับเสร็จแล้วในช่วงสุดท้ายนั้นคือดาวศุกร์ย้ายมาเป็นอะไรเอ่ยย้ายมาเป็นมหาจักรในเรือนของลาภะลาภผลเฮ้ยดีว่ะ เนาะเพราะฉะนั้นจากศุกร์เมื่อกี้เนี่ยเป็นศุกร์ปะมันพลิกมาเป็นศุกร์มหาจักรเลยนะเป็นศุกร์ที่แบบว่ามีความเป็นอำนาจมีอำนาจสวยและรวยสวยรวยและมีอำนาจดูดีมีคนรักใคร่ใช้อำนาจของการเงินใช้อำนาจของความรักใช้อำนาจของการวางแผนให้เป็นนะครับเราอาจจะได้ลาภใหญ่ ได้ไหมตีความว่าศุกร์มหาจักรมหาจักรคือใหญ่ศุกร์คือการเงินเข้าลาภะลาภก้อนเบ้อเร่อเลย นะถือว่าดาวของคนลัคนากุมจะได้ดาวความรักก้อนเบ้อเร่อเลยมันมาจากไหนอ่ะมันก็มาจากกัมมะ กัมมะที่ปะเนี่ยมึงทำไปเถอะมึงพูดไปเถอะมึงเจรจาไปเถอะเรื่องเดิมๆเงินมันยังไม่เข้าแต่พอยาวย้ายปุ๊บเฮ้ยเงินเข้ามาก้อนนึงว่ะเหมือนคนทำงานค้าขายมีคอมมิชชั่นใช่ป่ะเดือนนี้อาจจะไม่ได้พอหลังวันที่9พฤศจิกาเฮ้ย คอมมิชชั่นมันก้อนเบ้อเร่อเลย นานตีความแบบนั้นแต่ระวัง6เจอ7นะ 6โยกไปเจอ7เหมือนกันเพราะนั้นก็ไปเจอ7ในลัคนาเรามีเงินเข้ามาจริงแต่ต้องออกไปมีความรักเข้ามาเป็นมหาจักรจริงโอ้โหแต่ก็ต้องออกไปนะครับถือว่าถ้า มันก็มีดีมีเสียเนาะดาวศุกร์ย้ายเข้ามาถือว่าดีความเป็นสุขการเงินความรักเป็นมหาจักรก้อนใหญ่หรือมีอำนาจเงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาแต่เจอ7เข้าไปก็ไปใช้จ่ายพวกนี้ พวกนี้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาวย้าย1คืออ่ะคิดมากคิดเยอะนะครับพออังคารย้ายไม่ดีถือว่าเป็นศัตรูกับเรานะครับพอพุธย้ายถือว่าดีนะครับเป็นการเจรจาเรื่องเดิมๆให้มันได้ทำเยอะๆพูดเยอะๆแล้วเราจะได้สุขมหาจักรในบั้นปลายนะครับไพ่ของคนลัคนา อะไรนะลัคนากุมเนาะคราวที่แล้วเราได้อะไรครับ เราได้ใบนี้มานะเดี๋ยวนะ เราได้ใบนี้มา เราได้ใบนี้มาเราได้ Queen of Swords นะครับราชินีแห่งดาบผีในโลงผีในหลุม <laughs> ผีแก่ในหลุมนะครับเพราะนั้นอยู่ที่การจัดการของคุณราชินีแห่งดาบจะต้องเก่งในเรื่องของการจัดการต่างๆนานาเพราะนั้นเนี่ยครับ keyword ของคุณเดือนนี้เป็นราชินีแห่งดาบนะครับ สวัสดีครับ